เอาบรรยากาศมาฝากในหน้าบุญหน้างานค่ะพี่น้อง งานสวดพุทธาภิเษก วัดป่าสามหนูตำบลนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดร วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะพี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันค่ะพี่น้องฝนตก จาก เตรียมงานอยู่ประลัมพิธีกลางแจ้งค่ะพี่น้อง อุบาสกอุบาสิกาก็ต้องได้เข้ามาหลบอยู่ในศาลาค่ะพี่น้องเพราะว่าฝนก็ตกแห้งค่ะพี่น้อง ฝนตกแห้งบ่สามารถสิพากันไปอ่านั่งอยู่กลางแจ้งได้ ที่หม่องประลัมพิธีที่เพิ่น เฮ็ดไว้เนาะค่ะพี่น้องก็ต้องเข้ามาหลบอยู่ในศาลา ศาลาเพิ่นนี่ก็บ่กว้างเท่าใดค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่าวัดป่าสามหนูนี่ก็เป็นวัด อ่าเป็นวัดน้องใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สร้างมาบ่จักกี่ปีเองค่ะพี่น้อง อ่าเพิ่นก็ยังต้องการปัจจุปัจจัย อ่าต้องการ เพื่อว่าที่จะได้มา บูรณะวัดวาอาราม อ่าเพื่อว่า ให้ญาติโยมยามเดินทางมา อ่า ได้มาใช้ประโยชน์ในการ ทำศาลาแต่ว่าเพิ่นก็ จะสร้างศาลาใหม่อยู่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือศาลาที่เพิ่นมา อ่าเริ่ม ตั้งวัดแต่ที่แรกเนาะค่ะพี่น้อง งานสวดพุทธานี่เพิ่นก็จัดมาทุกๆปีเนาะค่ะพี่น้อง อ่าแต่ว่าปีนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้อง อ่าก็มีฝนค่ะพี่น้องฝนตกตอนแรกก็ตกพอปล่อยๆเนี่ยค่ะพี่น้องอ่าแต่ว่าพอตะห้าโมงแลงหกโมงแลงมา ฝนก็ เริ่มลงเม็ดหนาเขาค่ะพี่น้อง อ่าญาติโยมก็ต้อง พากันหิ้วข้าวหิ้วของค่ะพี่น้อง เข้ามาในศาลา คนก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า ศาลาก็บ่บ่กว้างเท่าใดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มาสร้างวัดใหม่ๆ ก็พากันเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง มาหลบฝน จากประลัมพิธีที่เตรียมไว้นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือกลางแจ้งฝนตกนะคะพี่น้อง ก็ต้องได้หลบเข้ามา ทุกคนก็เดินทางมาอ่าทุกหัวระแหงเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนบ้านอ้อมแอมค่ะพี่น้อง เขตตำบลหนองหานแน่อำเภอบ้านดงแน่ อ่าแล้วก็อำเภอทุ่งฝนเฮาแล้วก็คนอ้อมแอมเดียวกันนี่ค่ะพี่น้อง พี่ว่ามาร่วม อ่าบุญร่วมงานสวดพุทธาภิเษกเนาะค่ะพี่น้อง โรงทานก็มีหลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็หลบ จากสายฝน อ่ามาแจกทานอยู่ในศาลาเนาะค่ะพี่น้องก็มีหลายอย่างก็มีข้าวจี่ อ่าต้มข้าวโพดแหน่ ก็มีหลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้อง ทุกคนก็ หลบสายฝนเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องตกบ่ได้ตกว่าอาจจะ ตกแล้วแล้วเลยเด้พี่ค่ะค่ะพี่น้องเพราะว่า ก็ตกมาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ตกถึงตอนเช้าเลยค่ะพี่น้อง อ่าก็คือในคืนนั้นก็สวดพุทธาอยู่ในศาลา ประรำพิธีที่ วางแผนไว้ก็คือบ่ได้ใช้หยังเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าญาติธรรมทุกคนก็ใจสู้ค่ะพี่น้อง อ่า ใจสู้ พระภิกษุสงฆ์ก็เดินทางมาจากหลายวัดเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าถามว่า อ่าคนก็ หลายค่ะพี่น้อง ศาลาก็ นั่งก็ถือว่าแออัดกันอยู่ เพราะว่าเพิ่นก็บุกเบิกใหม่เนาะค่ะพี่น้องวัดป่าสามหนู วัดป่าวนาราม หรือวัดป่านาชุมแสงค่ะพี่น้อง อ่าเส้นทางถ้าผู้บ่เคยมาก็สิบ่ค่อยรู้ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง อ่าก็สิเฉียงเฉียงมาทางบ้านตาดเนาะค่ะพี่น้อง เฉียงมาทางบ้านตาดแต่ว่าก็อยู่ในเขตรอยต่อระหว่างบ้านตาดกับตำบลนาชุมแสงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นเขตของนาชุมแสง อ่าก็เลยเป็นวัดของตำบลนาชุมแสงเป็นวัดป่านะคะพี่น้อง เอาว่าถึงเรื่องวัดป่า อ่าของตำบลนาชุมแสงก็มีสองวัดเนาะค่ะพี่น้องวัดป่าทางหนึ่งก็เสร็จมาทางโนนสมบูรณ์ อ่าแต่ว่าวัดป่าสามหนูนี่ หรือวัดป่านาชุมแสงนี่ก็อยู่เฉียงเฉียงมาทางบ้านตาด หรือบ้านโพนี่แหละค่ะพี่น้อง อ่าก็อยู่ในอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่าก็มีทาง เข้ามาจากอ่าเส้นถนนใหญ่ก็เป็นซอยเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง ว่าบ่ว่าสิอยู่ในโคกใน ดงปานใดคนก็ เดินทางมาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าคนไทยเฮานี่ก็ นับถือศาสนาพุทธเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ที่มีน้ำใจ ใสศรัทธาเพิ่นก็สิเดินทางมาเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่างานสวดพุทธาอยู่ไสก็พากันเดินทางไปเนาะค่ะพี่น้อง สิบุกป่าฝ่าดงปานใดก็ต้องไปค่ะพี่น้อง อ่า ถ้าลางคนเพิ่นก็บอกว่าก็หลงทางคือกัน หลงทางว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าฝนมันก็ตกเนาะค่ะพี่น้อง